สวัสดีท่านผู้ชมครับผม อยู่กับผมเสี่ยนุ้ยบุรีรัมย์ครับ มาดูไทยเจริญการช่างกันหน่อยฮะ รถเกี่ยวไทยแท้เลยนะ คันนี้ ปิดท้ายฤดูกาลครับผม รถปี สองพันยี่สิบ ครับ ไม่แน่ใจว่าเขาเกี่ยวรอบเท่าไหร่นะ แต่รอบเครื่องยนต์นี่เบามากครับ ฟังจากเสียงเครื่องยนต์แล้วนี่รู้เลยฮะ เพราะเบาจริง แต่เกี่ยวได้ครับผมนี่ แสดงว่าทดวินมาดี แม่ เจอข้าวเปียกเข้าไปนี่ รู้เรื่องเลยฮะ ไทยเจริญก็เหอะ รถเกี่ยวไหนมาเกี่ยวแถว ภาคอีสานนี่ต้องเจอกันทุกรายครับผมเพราะว่าข้าวมันสูง ใหญ่แล้วก็หนาครับผมต้นข้าวนะครับ ทีมงานเสี่ยเบิร์ดสั่งลุย ฮะ เหรอ อ๋อ <laughs> เอาไม่ว่ากัน แม่ <laughs> ติดปลาครับผม ข้าวล้มด้วยข้าวหนาด้วยครับ ถ้าเจอข้าวยืนนี่ ไม่ต้องกังวลเลยอ่ะ ไทยเจริญก็ไทยเจริญนะ ดันจวดเลยครับ เอ๊ เป็นยังไงครับลูกพี่ ฟางหนาครับผมนี่แบบนี้เลยนี่ รถเกี่ยวเกี่ยวยากมากครับ โอ้ คล่องมากครับ เอาเริ่มคล่องแล้วครับผม นานทีจะได้มาเจอของแท้ครับ ใช้เครื่องฮิโนเจโอครับผม ใช้ปั๊มไดกินยี่สิบสามช่วงล่างสิบสอง เอช พี เกี่ยวช้าครับผมในพระเล่มงาม คำโบราณเขาว่าไว้นะ ฝากกันด้วยครับผม ไทยเจริญการช่างครับ ทีมงานเสียเบียร์ อันนี้เขาเรียกว่า ข้าวสวนรวงครับ ถ้าจะเกี่ยวยากอยู่ อ่าน เป็นไร ฮะ อะไรนะ เป็นไรพี่
อ่ะ
เป็นไร
ว่าเลย
ติดปากเหรอ มันยังไงข้าวมันสวนเหรอ
ฮะ
ข้าวมันสวนรวงบ่
ไอ้มีดหมดผม
ฮะ
ไอ้มีดหมดผม
ใบมีดหมด อ๋อ
โอ้ยขนุนแล้วขนุนได้ยี่ต้องวันพันกว่า
เหรอ มาด้วยกันไหม
ผมก็ รถผมเอง
ฮะ
รถผมเองไง
อ้าวรถพี่เหรอแล้วคันนี้ล่ะ
รถผมเอง
อ๋อมาสองคัน
สาม
มาสาม
ว่าแข่งขัน
อ๋อ พี่ชื่ออะไรนะ ชื่อเบียร์
เปิด
เบิร์ดพี่เบิร์ดโอ้ โรเบียร์เสียเบิร์ดครับผม อ่าเท่าแก่ขับคันเก่าบ่
ลูกน้องไล่ออกไปเมื่อวาน เลยมาเข้าเองเข้าเอง
อ๋อ ลูกน้องเวลาที่ออกอ่ะ
กินแต่เหล้า
กินเหล้า
รถไม่เก่ง
โอ้เสียเบิร์ดอยู่ที่ไหน
พัน
สุพรรณอำเภออะไรเสีย
ที่จัด
ฮะ
ที่ประจัน
ที่ประดันอ๋อรู้จักผมไหมนี่
ก็
อ๋ออันนี้กี่ล้านเนี่ย
ล้านเก้าห้า
ล้านเก้าแสนห้าหมื่นโอ้แรงจริงคล่องมาก โอ้ก็อยู่ไหนเนี่ย
ที่ประจันเหมือนกัน
เหรอ
ทั้งจีน
อยู่สุพรรณเหมือนกันไหมเนี่ย คันนี้นะ
ลุงจีนลุงจีนจัดให้
อ๋อช่างจี๊ด
อ่า
โอ้เพิ่งได้ยินชื่อเนี่ย บุญประกอบ
แอบดังแอบดัง
แอบดังนะแต่ทรงได้นะ
ส่งได้เหรอ
ล้านเฮ้ยสอง
ล้าน ล้านเก้าห้า
ล้านเก้าแสนห้าหมื่น
อืม
ไม่ถึงสองอ่ะ
ไม่เรื่อง
โอ้ ใช่นี่
ไม่เรื่องไม่เรื่องสิบต้องเองเอสที
โอ้กี่ข้อเนี่ย
ก็ ก็นอกฮะ
กี่ข้อ
สี่แปด
สี่แปด
ประมาณนี้สิ จัดอ่ะ
อ๋อ
เนี่ย
ท็อปไหมเนี่ย
ฮะ
เครื่องอะไร
เจไฟ
เครื่องเกียร์ไฟเลยนะโอ้เสียเบิร์ด สุดยอดเลยเสียเบิร์ดเนี่ย แม่แอบเอา
มากันเก้าพันหกพันกลับไปบ้าน
ครับ อ๋อ อันนี้เก็บงานมั้งเนี่ย
ทำงาน
เก็บงาน
เข้าบ้าน
<coughs> อ่า โอ้ได้ได้อยู่ได้อยู่
อ่ะ อันนู้นสุดแน่อันนี้รถ
ร้าน อ๋อ
ลูกน้องพี่เก๋
อ๋อ <laughs> เอาขับเองเลยเสีย ลุยลุยลุย เสียเบิร์ดเสียเบิร์ดเจ้าของรถครับผม ออกใบไม่ค่อยดีครับผมนะเอา ไทยเจริญนี่ถ้า แต่งดีๆนี่ครับจวดเลยนะ ใบกระเลียวหมดหรือเปล่า พระเสีย ใบกระเลียวเหรอ
ไอ้พี่มันมองผมเนี่ยมันคอยจะรู้
อ๋อใบมีดหมดคมโอ้
ต้องต่อหมดเลย
อ่า ข้าวล้มข้าวล้มเป็นไงแต่ข้าวตั้งไม่เป็นไรเนาะ
ไอ้เขาลง
ถ้าเจอข้าวล้มนี่ก็จะประมาณนี้ฮะ ใบมีดหมดคมแล้ว ตัดไม่ค่อยเข้า ก็จะได้หลายไร่อยู่ ไม่เป็นไร ช่วงเก็บงานก็ ไปเรื่อยๆครับผม เสี่ยเบิร์ดสั่งลุย ลูกน้องกินเหล้าครับผม ไล่ออกเลยครับเอง คุณประกอบก็เป็นของเสี่ยเบิร์ดนะ อ่ะ ฝากกันไว้ด้วยครับผม ไทยเจริญกับบุญประกอบ รถเกี่ยวของเสี่ยเบิร์ดสุพรรณบุรี สุดจัดเลยทีเดียวนะครับผมนะเอา ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ